ครับมื้อนี้จะมาแนะนำ การเฮ็ดปั๊มลมนะครับ จากคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นนะครับที่ว่าเฮาบ่ได้ใช้แล้วตู้เย็นมันเพแล้วแต่คอมมันยังดีนะครับ เฮาก็จะมาต่อดังนี้ตั้งต่อไปนี้นะครับเด้อการต่อก็บ่ยากครับ มันก็จะมีสายไฟ AC นะครับที่เฮาเสียบไฟบ้านนี่นะครับ มันจะเข้ามา2เส้นครับเส้นหนึ่งก็จะเข้ามาที่รีเลย์นะครับรีเลย์มันจะมี3ขา1 2 3ก็คือเส้นหนึ่งนะครับเป็นบวกเป็นลบก็ได้ว่ามันเป็นกระแสสลับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่งของไฟ AC นี่แหละครับ ที่มันจะผ่านตัว overload นะครับเพื่อเข้ารีเลย์ก็มีแค่2ขาเนี่ยนะครับเด้อที่ใส่งานนะครับ ส่วนขาอีกขาหนึ่งเนี่ยที่มันไปต่อเข้าไอ้วงจรเนี่ยเขาบ่ต้องใส่นะครับใส่แค่2ขานี่ แล้วก็มันจะมีเส้นนี้นะครับไอ้ครัวนี่ที่เป็นแรงดันเข้าด้วยครับแรงดันเข้าเราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็เอาไอ้ผ่ากองเนี่ยใส่กองบ่ให้ฝุ่นมันเข้าไปนะครับเครื่องมันจะบ่ได้น็อก เนี่ยส่วนมาด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นแรงดันออกครับแรงดันออก เพื่อไปเติมลมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น